ครับผมก็ต้องขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับผมอันนี้ก็อยู่กับเกม GTA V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  นะครับผม V V มากเกินไปแหละ วันนี้ก็อยู่กับสัตว์ประหลาดแห่งความมืดมืดมืดจนมองไม่เห็นนะครับอันมันมืดมืดมืดเกินไป วันนี้ผมจะเอาสัตว์ประหลาดแห่งความมืดมา vs กับเวน่อมนะครับผมว่าใครโหดกว่ากันนะ ผมก็อยากรู้เหมือนกันนะคือผมอยากเอามา vs ตั้งนานแล้วล่ะแต่ว่า มันลืม ง่ายๆนี่ ไกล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  คนละเรื่องกันป่ะเนี่ย <laughs> เดี๋ยวผมก็เสกเวนอมแป๊บนึงโอ้โหวิวโคตรสวยเลยว่ะ แต่ถ้าให้ผมคิดนะผมคิดว่าไอ้ตัวนี้น่าจะโหดกว่าเวนอมปะ ขนาดซูเปอร์แมนมันยังเอาลงได้เลยนะ มาดูกันดีกว่าไม่พูดเยอะเจ็บคอไปดูกันเลยโอ้ยสวัสดีเจ้าเวนอม ข้าจะกินเจ้าเองเฮ้ยเรากลายเป็นอากาศได้ ฮึบ ไหนวะงะ โอ้โหมาโหนอะไรแถวนี้เห็นกูปะเนี่ย เฮ้ยมันเห็นผมปะวะ เฮ้ยมึงมองอยู่นะเฮ้ยมึงทำอะไรกูได้ปะเนี่ยกูเป็นอากาศ อุ้ยทำได้เฉยอุ้ย อู้เจ็บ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  ไม่เบา ไม่เบาไม่เบาไม่เบา มันก็โดนกระทุ่ม กูก็ทำได้มึงเป็นเวน่อมกูก็เหมือนเวน่อมเหมือนมึงแหละร่างกายของกู เฮ้ยปล่อยกู โอ้ยมันจับเฮ้ยมันบีบคอเรา เวน่อม มึงอย่าเล่นโกงอ๋อไฟช็อตไฟช็อต เฮ้ยเฮ้ยมันหลุดไม่ได้ว่ะ มึงไม่ปล่อยดีๆใช่ไหม มึงไปปล่อยกูดี <laughs> เอ้า อะไรวะ เวนอมโอ้ยมันปล่อยเอ้า บักปะเนี่ย เวนอม เฮ้ยมันไม่ปล่อย ผมว่าผมติดบักแล้วทุกคน ผมออกจากมือมันไม่ได้ โอ้โห ไอ้เหี้ยเอ้ยไอ้เวนอมมึง เอาตัวกูเอา <laughs> ไอ้เหี้ยตัวกูเป็นโรตีเลยหมุนเป็นโรตีเอา เอ้ย เอ้ยเฮ้ย ปล่อยผมเถอะครับผมยอมแล้ว โอ้ยมึงจะกลับอะไรกูแน่นจัง รักกูขนาดนั้นได้เลย เฮ้ยมึงเล่นโกงแบบนี้ดิเวนอมกูไม่ชอบนะเว้ยเล่นโกง เอาหมุนเอา <laughs> เฮ้ย ขอปิดดาวแป๊บนึง เฮ้ยลืมปิดดาวได้ไงเนี่ยอย่ายุ่งครับคุณตำรวจนี่คือ211ของพวกผม เฮ้ย ขอเสกใหม่แป๊บนึงดีกว่าเอาง่ายๆเลย เฮียเวนอมแม่งกวนตีนชิบหายเลยวะ เฮ้ยไม่จับแล้วผมมันดิ้นไม่หลุดด้วยนะประเด็น เฮ้ย ต้องจับแน่นขนาดนั้นเลยโอ้ยมาใหม่ โอ้ยเลือดกู เฮ้ยอย่าจับอย่ามันจับ อย่าให้มันจับอย่าให้มันจับได้ อย่าให้มันจับได้อุ้ยจับโคตรแน่นเหมือนมือติดเกาเหมือนมือติดเกาตาช้างไปอ่ะ เฮ้ยอย่าให้มันจับเราได้ มึงอยากจับกูนักใช่ไหมโอ้โหโหน เฮ้ยมันจะ จับ อุ้ย โอ้เอ้า What กูยังไม่ได้สู้เลยเฮ้ย อะไรวะ เฮ้ยคือเมื่อกี้ผมตายได้ไงวะผมรู้แล้วหนึ่งอย่าให้เวน่อมมันจับเราได้นะครับแล้วก็อย่าให้มันกัดคอเราโอ้โหแม่งกัดนัดเดียวเลือดผมไม่รู้นะว่าเลือดเหลือเท่าไหร่ เอา เฮ้ย มึงไม่กลัวกูหน่อยเหรอมึงดูหน้าตากูดิโอ้ หยุดได้แล้วหยุดได้แล้ว มา ลองใหม่ดิเวน่อมโอ้โหแม่งสุดว่ะเวน่อมมารอบนี้กูไม่มึงจับกูได้แน่นอน มาดิ ไหนวะ แม่งเล่นโกงว่ะไอ้เหี้ยเวน่อมโอ้โหโอ้โหเหมือนคาซานเลยว่ะมึง เอา ทำอะไรของมึง เอาดิ เอาดิเอาดิ เก่งนักใช่ไหมนี่ เก่งนักใช่ไหม วุบหลบหลบหลบจุกเขาเรียกว่าสเต็ปจุก ไหนวะ โอ้ยอยู่เฉยๆได้เป้าเวนอม ปึ๊ก จุเฉยๆได้เป้าหมัดแห่งความรัก อ่ะ อย่าให้จับ เฮ้ยรถไฟมาวะ เฮ้ยรถไฟมา กูต้องกลืนกิน โอ้โหกินรถไฟได้ด้วย อู้ กินรถไฟได้ปะไม่ได้วะเฮ้ยได้ด้วย อู้ มึงนี่เอาไม่ได้วะ ไอ้เวนอมเนี่ยมึงจะยังไงวะ เดี๋ยวมึงโดนพลัง ดูด เฮ้ยดูดเลยไม่เข้านี่ไง เอาหายไปเลย <laughs> ไอ้เหี้ยกูดูดครั้งเดียวหายไปเลยทั้งตัวเอ้าเวนอมมึงอยู่ในท้องของเราอ๋ออิ่มจังได้กินเวนอมวันนี้ เฮ้ยพวกมึงนี่มันก็แปลกดีเนาะ มีข้อดีข้อเสียต่างกันวะเออใช่เวนอมมันก็ ถ้ามันได้จับแล้วมันกินนะ ครั้งเดียวตายไอ้นี่มันดูดครั้งเดียวก็ตายเปล่าวะผมไม่รู้นะหรือว่าเลือดเวนอมมันเหลือน้อยแล้วก็ไม่รู้ เดี๋ยวมาลองอีกตัวมาวัดกันหมัดๆไปดีกว่าไม่ต้องใช้พลังวิเศษนะมาหมัดๆนะเล่นแต่หมัดๆเลยมา หมัดๆนะกูจะกดหมัดใส่มึงอย่างเดียวเลยนะ หมัดมึงกับหมัดกูใครจะแรงกว่ากันนี่สวกไส้ไปหนึ่งทีสวกหลังไปอีกทุบหน้าไปทีนึง สวกกระชวกกระซวกไส้มันเนี่ยนี่ไส้มึงมีไหม ไปไหนไปไหนไปไหน เฮ้ย เอ้ย บอกไม่ให้เล่นหมัดไอ้เหี้ย โอ้ เล่นหมัดดิวะ เอ้า โอ้โห มึงเล่นท่านี้แบบนี้โกงกูแล้ว อุ้ย โอ้ หมัดมันก็แรงใช้ได้ มันเบา เบา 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 เบาได้เบาลูก เบาได้เบา อุ้ย โอ้โห ยิงแบบนี้ก็มาดิ เฮ้ย อย่า เฮ้ย เฮ้ย <laughs> อย่ามาจับกูได้ปะ แทงตูดอัดหน้า นี่ นี่ เฮ้ย ตายแล้ว เอา <laughs> เฮ้ย ถ้าตายโคตรเท่ เฮ้ย น่ารักจังเวน่อม มา ก่อนจะจากไป พี่ขอมึง อย่าอยู่ร่วมโลกกับพี่เลย เอา กินดิ จะกินเวน่อมเป็นอาหารนะเนี่ย ศพมึงมานี่ อิ่มจริงนี่กินเวน่อมวันนี้ โอ้ ก็ ชนะได้ไงวะ ผมก็แพ้1ตา แต่ว่าชนะ2ตาอยู่นะ ก็ได้อยู่ ก็ได้อยู่ พอๆกันนะมั้ง ความโหดก็น่าจะพอๆกันละ ระดับเท่าๆกันละครับผม งั้นก็แล้วครับผมสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผม แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม บ๊ายบายครับผม จุ๊บๆ บ๊ายบายไปละ